สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ จะพามาทำหมูทอดน้ำปลาค่ะ พี่น้องเป็นหมูสันในสันนอกนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตหั่นให้เบิ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องจะหั่นแบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่า มันบ่ถนัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดอยู่จ้ะ ค่ะ หั่นไปเรื่อยๆนะคะ เส้นหนาประมาณหนึ่งนิ้วเด้อค่ะ พี่น้องหรือว่าหนาบางแล้วแต่เราชอบเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะหั่นครึ่งนะคะ หั่นให้เป็นเส้นๆค่ะ สะดวกในการกินค่ะพี่น้องนะคะถ้าหั่นเป็นเส้นใหญ่เกินไปค่ะก็สิทอดยากแน่นิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็กินลำบากเราต้องเอามาหั่นอีกนะคะ เดี๋ยวก็เลยจะหั่นแบบนี้เลยค่ะ นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตหั่นไปเรื่อยๆจนเหลือเดี๋ยวพามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราเอามาผสม เอ้าพี่น้อง <laughs> เทกะเทแห้งหมดค่ะ เอามาผสมนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป นะคะ สามช้อนค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำมันหอยทำไมต้องใส่น้ำมันหอยทำไมไม่ใส่แต่น้ำปลาเพราะว่าน้ำมันหอยจะทำให้หมูเรานุ่มขึ้นนะคะ บ่จำเป็นว่าทอดน้ำปลาต้องใส่แต่น้ำปลาด้วยจ้ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ชูรสนิดนึง เพิ่มความนัวค่ะ แล้วก็ ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ แล้วก็ น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ สูตรใครสูตรมันเด้อค่ะ มักไผมักมันค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำมันพืชนิดนึงค่ะ เพื่อให้หมูเรานุ่ม เพราะว่าหมูของเย้านี่บ่ค่อยมีมันปานใดค่ะพี่น้อง บ่มีมันแทรกค่ะ มันจะเป็นเนื้อล้วนๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่แป้งลงไปค่ะ เป็นแป้งทอดกรอบนี่แหละค่ะ หนึ่งคือกันบ่ให้หมูเฮากระเด็นเนาะค่ะสองก็คือว่าให้มันเหลืองสวยน่ากินเวลาเราทอดแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้องเพราะว่าเวลาเราทอดหมูกับน้ำปลานะคะ มันจะทำให้หมูเรากระเด็นนะคะโปะปะโปะปะโปะปะนะคะ มีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็คือว่าเอาน้ำมันนะคะ ตั้งแล้วก็เอาแป้งลงไปคนๆกับน้ำมันจั่งซั้นก็ใช้ได้คือกันค่ะ พี่น้องจะเฮ็ดให้หมูเราบ่ค่อยกระเด็นนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วหมักทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีค่ะ เอาละค่ะ หลังจากหมักทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะ พี่น้องเดี๋ยวเราจะมาทอดกันนะคะ ผู้ใดมักพริกไทยนะคะพี่น้องก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะ อย่าสูทอดแค่เดียวเลยเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าอย่าฝ่าว นะคะ แต่ว่าถ้าเรากระทะเล็กค่ะพี่น้องแบ่งเป็นสองเทื่อก็ได้นะคะ อันนี้ก็ทอดเลยค่ะ หอมน้ำปลาห้วนๆเลยค่ะพี่น้องนะคะ คนนะคะ ค่ะ ส่วนหมูนะคะ พี่น้องเย่าของเย่าเนี่ยเย่ามองว่าชิ้นใหญ่ไปแน่นิดนึงเด้อพี่น้องเพราะว่าชิ้นหน่อยกว่านี้มันค่อยสิเข้าเนื้อเข้าหนังค่อยสิเป็นตากินนะคะ แต่ว่าอันนี้เย่าฝ่าวนะคะ พี่น้องแต่ว่ากับเดี๋ยวทอดมามันก็ยุบอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ทอดไฟกลางๆไปเรื่อยๆค่ะนะคะ การที่เขาใส่แป้งนะคะพี่น้องใส่แป้งนะคะ ไม่ว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้งทอดกรอบอย่างของเย่านะคะ พี่น้องมันจะเฮ็ดให้หมูเฮาบ่กระเด็นนะคะนะคะ ส่วนมากก็คือบ่กระเด็นเพราะว่าถ้าเฮาหมักน้ำปลานี่จั่งใดกระเด็นแท้แน่นอนยิ่งเป็นหมูสามชั้นนี่โอ้โหโปะปะโปะปะเลยค่ะ แล้วก็ทำให้หมูเราเหลืองสวยน่ากินด้วยค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง ยอดทอดมาประมาณสิบห้านาทีค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่น้องนะคะทอดไปเรื่อยๆด้วยจ้ะพี่น้องบ่ต้องย่านเหนียวค่ะเพราะว่าเฮาหมักน้ำมันหอยแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เราหมักแล้วใส่แป้งใส่อหยังทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องทอดไปจนเหลืองสวยทั้งสองด้านค่ะพี่น้องนะคะค่อยตักขึ้นกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ พี่น้องแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ หมูทอดน้ำปลาง่ายๆ และอร่อยค่ะพี่น้องนะคะเย่าทอดให้แล้วแล้วเรียบร้อยได้สจัดใส่จานให้เบิ่งจ้าเอาละค่ะพี่น้องหมูทอดน้ำปลาค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ พี่น้องเมื่อกี้แอบชิมไปชิ้นนึงนะคะ พี่น้องรสชาติกำลังพอดีเลยค่ะกำลังนัวกำลังแซ่บค่ะ พี่น้องแต่ว่าหมูค่อนข้างออกเหนียวแน่นิดนึงเพราะว่าหนึ่งคือหมูบ่มีมันเลยค่ะ พี่น้องเป็นหมูเนื้อล้วนๆนะคะสำหรับแสๆสาวๆนะคะ พี่น้องที่เอ่อบ่ชอบความมันของหมูแบบหมูแบบนี้ใส่ได้เลยค่ะ พี่น้องแต่สำหรับเย้าว่าเหนียวไปค่ะ พี่น้องนะคะ ถ้าเป็นหมูติดมันหมูสันคอหรือว่าหมูสามชั้น อย่างนั้นจะอร่อยกว่าค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่ามันก็อ้วนแน่นิดนึงค่ะ แต่ว่าการปรุงการหยังทั้งเบิดทั้งมวลโอเคเลยค่ะ พี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือบอกตรงๆค่ะเหนียวก็คือว่าเหนียวนะคะ พี่น้องแซ่บก็คือว่าแซ่บนะคะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ พี่น้องนี่ค่ะข้าวเหนียวข้าวกำนะคะ ผสมข้าวขาวนี่ค่ะนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะนึ่งไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ กินกับหมูทอดน้ำปลาง่ายๆนะคะ พี่น้องผู้ใดมักเผ็ดมักหยังสิค่ะพี่น้องเอาแจ่วบองมาอีกจักหน่อยนึงก็ได้หรือคนพริกผงกับน้ำปลา จักหน่อยนึงก็แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องมาค่ะแซ่บๆด้วยกันค่ะ กินหมูชิ้นหนึ่งกินข้าวได้เบิดติ๊กแล้วค่ะพี่น้องนะคะ มาจ้าแซ่บๆจ้า